ทุกคนคะในวันนี้นะคะสาวนุยจะทำแกงขี้เหล็กนะคะ กับกุ้งสดค่ะ แกงดอกขี้เหล็กนะคะพี่น้องพอเก็บจากตอนหน้าบ้านนะคะทุกคนคะสาวนุยจะเอามาแกงกะทิกับกุ้งสดค่ะ ไปช่วยสาวนุยทำกันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะสาวนุยแยกแล้วนะคะนี่คือดอกเพียวๆนะคะแล้วก็อันนี้คือเศษยอเศษกันนะคะอันนี้ทิ้งนะคะพี่น้องพอถ้าว่าเราเอาไปต้มเนี่ยแกงของเราเนี่ยคือเละเลยไม่น่ากินนะคะแล้วก็การมันจะแข็งส่วนดอกส่วนยอดเนี่ยค่ะมันจะทำให้เนี่ยค่ะยอดนี้นะคะมันจะเปรี้ยวค่ะทำให้แกงขี้เหล็กของเราไม่ร่อยนะคะอันนี้เดี๋ยวสาวนุยเอาไปล้างแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำเกลือนะคะรินน้ำทิ้งซ้ำน้ำค่ะจะทำให้รสขมของดอกขี้เหล็กจางลงนะคะเดี๋ยวเราเอาไปช่วยกันทำกันเลยค่ะ นี่นะคะสาวนุยก็จะ ต้มขี้เหล็กกับน้ำเปล่านะคะใส่เกลือเพื่อกระจัดรสขมค่ะ อันนี้สาวนุยใส่เกลือไปนะคะ ต้มสักสามน้ำนะคะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะรอเดือดนะคะพอรอเดือดแล้วก็ เทน้ำทิ้งค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะตอนเทวาขี้เหล็กเดือดแล้วค่ะ ควรสังเกตไหม น้ำมันสีเหลืองเลยค่ะ เดี๋ยวเดือดแบบนี้นะคะสาวนุยก็จะเทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มแบบนี้เหมือนเดิมค่ะต้มน้ำเปล่าใส่เกลือนะคะสักสามน้ำนะพี่น้องนะ นี่นะคะสาวนุยเทน้ำทิ้งแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวนุยต้มอีกสองน้ำนะคะ อันนี้น้ำกะทิเข้มข้นนะคะทุกคนที่สาวนุยขูดพร้าวใจนะคะอันนี้สาวนุยคั้นเป็นน้ำเทเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นหัวน้ำเทเลยนะคะทุกคนคะเดี๋ยวเอาไปแกงทีกันค่ะ นี่นะคะ ขี้เหล็กเดี๋ยวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาจิ้มนะคะ นี่ค่ะ จิ้มแค่นี้ก็พอแล้วค่ะตักขึ้นได้เลย นี่นะคะอันนี้คือเครื่องแกงกะทิกับเคย อันนี้พักกับเครื่องแกงแล้วนะคะ คนนี่น้ำเทนะคะใส่ลงไปเลย รอให้เดือดนะคะเดี๋ยวก็ใส่กุ้งตามหลังค่ะใส่ น้ำผึ้งแว่นไปนะคะตัดรสนิดนึงนะคะใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ทุกคนคะพอว่าเริ่มเดือดแบบนี้แล้วสาวนุยจะใส่กุ้งนะคะ กุ้งแต่ว่าสาวนุยได้ปอกแกะเอาไว้นะคะผ้าล่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเดือดให้กุ้งสุกนะคะ แล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ หรือว่ายกลงจากเตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงดอกขี้เหล็กกุ้งสดนะคะ